กดละ ไม่กดละค่ะ
แต่
เอาฟิล์มหนี
แต่พ่อพ่อลงไหม
พ่อไม่ลง
จับพี่นกลงอย่างนี้ง่ายกว่าพี่นก
พ่อจะคอยดึง
เหรอคะ
ตรงเนี้ยเดินมา
ลงทางดินเลยครับ
ฟิล์มลงไหม
มึงปวดแตกนะ
ก้าวขาลงนี่แหละหย่อนตัวลงไปตรงตรงดินนี่เลย
ฟิล์มลงไหม
ถ้านึกอยากจะเล่นน้ำก็กระโจนลงเลย
นี่เต็มเพลงหนึ่งร้อยหกสิบสอง
น้ำไหม
ได้ได้ลงทีละคน
พี่นกอย่างนี้พี่นก ข้างนู้นมันแรงข้างตรงนี้มันจะไม่แรง ขึ้นมาหน่อยโอเค
ไม่พอแรงสักหน่อยหรอ
โอเคนะ ไม่ขึ้นมาบนนี้สิ
ตัวเบา
ไม่ข้างบนมันจะไม่แรง
แม่ ไปด้วย ไป แม่ไปด้วย
นางสกุณานะครับวัฒนะ วัฒนาวงศ์นะครับหมอนกนะครับ
ลงสิ
ท่านได้รับด้วยปากของท่านเองว่าท่านมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่บาปของท่าน ท่านยอมเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์และได้สำแดงความประสงค์ที่จะติดตามพระองค์ โดยยอมตายต่อชีวิตเก่าและเดินตาม พระเยซูคริสต์ในชีวิตใหม่ข้าพเจ้าจึงให้ท่านรับบัพติศมาในพระนาม
ตายเลย
พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
ตาย
ครับ พระเจ้าพระบิดาที่รักขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร
ลงน้ำไหม
สกุณาขอพระเจ้าทรงโปรดนำเขาเองที่เขาจะประกาศตัวที่จะติดตามพระคริสต์ข้าพเจ้าขอให้ท่านรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน
ไม่ลงไหม ก็ก็ลงไปสิงอแม่เอาคนอื่นมาก่อน ก่อนนี้เล็กหน่อยเด้
ผมเลยครับสุดเลยครับ
ขึ้นนั่งบ้าง ประตูเปิดเนี่ย ถึงหัวเลยมองไม่เห็น เออชื่นใจไว้
อยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตถวายพระองค์ พระหัตถ์มั่นคง ทรงนำไปตามมันคา อยู่ใน พระองค์ชื่นใจยินดี มอบชีวิตพลีบูชาแสนสุขอุรา เมื่อข้าได้พบพระองค์ ครั้งหนึ่งใจข้าชั่วช้าด้วยความอธรรม แต่มีผู้นำทางธรรมให้ข้ามั่นคง ด้วยความเมตตาพระองค์ทรงช่วย พร้อมด้วยความรักยืนยงพระหัตถ์มั่นคง ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์